โอเคครับคนดูและนี่คือยอดเงินที่ผมได้ทำการถอนจากเกมเกมหนึ่งและเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเกมที่ผมเล่นและถอนก็คือนี่เลยนะครับ League of Legends Constellation Awakening นะครับเป็นเกมแนว เอ็น เอฟ ที นะครับหาเงินด้วยเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android นะครับเป็นเกมที่รับรองจาก iOS และ Android นะจ๊ะเป็นเกมที่รับรองจาก Google Play และ App Store นะครับก็คือเป็นเกมแนวขุดนะครับขุดเหรียญนะครับเหรียญ เอ เอส ที อาร์ นะครับแล้วก็แปลงเป็น ยู เอส ดี ที ถอนเข้าบัญชีธนาคารได้ถอนเข้ากระเป๋า Binance ได้นะครับและเกมนี้นะครับเล่นฟรีก็ได้ลงทุนก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับใครที่สนใจอยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์กดลิงก์และสมัครและเล่นไปพร้อมๆกันกับผมได้เลยนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวรับผลกำไรนะครับผมจะรับผลกำไรตรงนี้นะครับปึ๊บ ผมก็จะได้เหรียญมานะครับสี่เหรียญจุดสามสอง สี่เหรียญเนี่ยก็เท่ากับหนึ่ง ยู เอส ดี ที เลยนะครับคุณดูเหมือนตอนนี้ผมมีสิบแปดเหรียญเนี่ย สิบแปดเหรียญเนี่ยก็ตกประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับคุณดูสิบแปดเหรียญถ้าตีเป็น เงิน ยู เอส ดี ที นะครับก็เท่ากับห้าเหรียญนะห้าเหรียญ ยู เอส ดี ที เลยนะครับเราสามารถถอนเข้าบัญชีธนาคารได้ถอนเข้ากระเป๋า Binance ได้แล้วแต่นะครับและวันที่ถอนได้คือวันจันทร์หาวันพฤหัสนะครับคุณดูศุกร์เสาร์อาทิตย์ถอนไม่ได้นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสถอนได้และนอกจากนั้นแล้วนะครับยังสามารถ ให้ตัวละครนะครับขุดเหรียญตรงนี้อีกด้วยนะครับคุณดูตรงนี้เนี่ยเรียกร้องเนี่ยกดรับไปเนี่ยเห็นไหมผมก็จะได้มาอีกเหรียญตรงนี้นะครับและเราก็ให้เขาขุดต่อได้นะครับใช้ตัวละครขุดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเราก็มารับอีกนะครับใครที่สมัครครั้งแรกมาเลยนะครับจะได้ฮีโร่นะครับฮีโร่ก็คือเป็นตัวนี้เลยแคสซิโอเปียเป็นฮีโร่ที่เขาให้มาฟรีนะครับเราก็จะได้รับผลกำไรอยู่ตรงนี้นะครับครบสองวันวันละ สี่จุดสามสอง เอ เอส ที อาร์ นะครับก็ตกประมาณวันละหนึ่ง ยู เอส ดี ที นะครับหลังจากครบสองวันแล้วนะครับตัวละครนี้ก็จะหมดไปนะครับและตัวละครที่ผมรับอยู่ทุกวันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่ผมลงทุนอยู่นะครับสำหรับใครที่เป็นสายลงทุนสายเล่นเกมอยากได้เงินเร็วๆนะครับอยากได้ผลกำไรเร็วๆก็กดเข้าไปตรงซื้อฮีโร่แล้วก็ซื้อแคสซิโอเปียตรงนี้นะครับภายในราคาหกเหรียญเท่านั้นนะครับเราลงทุนไปหกเหรียญเนี่ยเราจะได้วันละ สี่จุดสามสอง เอ เอส ที อาร์ นะครับเดี๋ยวผมจะแปลงให้ดูนะ สี่จุดสามสอง เนี่ยก็เท่ากับ หนึ่งจุดสอง ยู เอส ดี ที นะครับ หนึ่งจุดสอง ยู เอส ดี ที เลยนะครับคุณดู ก็ตกประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับและเราจะได้รับทุกวันทุกวันครบสิบวันนะครับรวมทั้งหมดนะครับเราก็จะได้ประมาณสี่สิบสามเหรียญ สี่สิบสาม เหรียญเนี่ยเราลองมาแลกนะครับ สี่สิบสาม เหรียญเนี่ยก็ตกอยู่ สิบสอง ยู เอส ดี ที สิบสอง ยู เอส ดี ที เนี่ยเราก็ได้กำไรครึ่งหนึ่งเลยนะครับคนดูใครที่อยากเติมเนาะก็กดเข้าไปตรงกระเป๋าเงิน แล้วก็กดเติมเงินนะครับแล้วก็เลือกจำนวนนะครับเติมขั้นต่ำหกเหรียญเท่านั้นนะครับเติมผ่านกระเป๋าธนาคารตรงนี้นะครับอันที่สองนะมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ประมาณนี้นะครับตกสองร้อยยี่สิบเก้าบาทสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยเราก็จะได้คอมมิชชั่นจากเกมนี้เยอะมากนะครับใครที่อยากเติมนะครับก็เข้าแอปธนาคารแล้วก็ทำการสแกนเพื่อทำการชำระได้เลยนะครับเงินก็จะเข้าหลังจากเงินเข้าแล้วนะครับเราก็มาลงทุนทุนตรงนี้นะครับซื้อฮีโร่แล้วก็กดเข้าไปแคสซิโอเปียตรงนี้กดซื้อไปเลยนะครับมันก็จะได้รับผลกำไรในแต่ละวันแต่ละวันเหมือนผมนะครับผมก็มีเหรียญดูดิโคตรเยอะเลยนะครับขอดูอ่าประมาณนี้นะครับคร่าวๆสำหรับเกมนี้เป็นเกมสายฟรีก็เล่นได้แต่ก็จะได้ผลกำไรน้อยนิดนึงนะครับถ้าใครเป็นสายลงทุนนะครับก็จะได้ผลกำไรดีนะครับแล้วก็การแนะนำเพื่อนยังได้คอมมิชชั่นด้วยนะครับเหมือนผมเชิญเพื่อนไปเนี่ยจำนวนสองร้อยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยผมได้มาทั้งหมดห้าสิบเจ็ด เอ เอส ที อาร์ นะครับก็ตกประมาณหกร้อยสิบแปดบาทผมได้มาหกร้อยสิบแปดบาทแล้วครับคนดูเห็นไหมเออใครที่อยากลงทุนก็ผมแนะนำเลยเกมนี้นะครับลงทุนและรับผลกำไรดีมากนะครับ โอเคสำหรับงานนี้นะครับผมก็ยังถอนให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมอัดคลิปวันอาทิตย์นะครับผมต้องไปถอนประมาณวันอังคารนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการอัดคลิปแล้วก็ถอนวันอังคารให้ดูเนาะโอเคนะครับสำหรับเกมนี้ดีนะครับเพราะว่ามันรับรองจาก iOS และ Android เลยนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ